ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องสวัสดีโอปอเด้อค่ะโค้งสุดท้ายมืออื่นบ่เลขออกแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
ค่ะที่มาย้ำพระธุดงค์เรารู้สึกว่าโอปอมีเพิ่มมา
มีเพิ่มครับ
ค่ะเมื่อวานนี้งูเข้าบ้านบ่จ้าเป็นจังไดเนาะ
นี่แหละครับผมระทึกเลย
จ้า
นะฮะงูเข้าบ้านนะครับอัน
งูเข้าบ้าน
สังเกตดูคนขับผ่านไปผ่านมาเขาจะบีบแตรตลอดนะ
โอ้เขาเห็น
ครับ อืมเขาหินสารเนาะครับ <coughs> วันนี้จะมาสรุปนะครับแนวทางโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ของพระเลขพระธุดงค์นะครับผมแล้วก็งูเข้าบ้านนะครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
อ่าอันนี้ไม่ได้ฝันนะครับงูเข้าจริงๆนะฮะลูกสาว
เขาอีดีงูอีหยัง
<coughs> งูเห่าเห็นเห็นว่างูเห่าดงอะไรนี่แหละครับ
อืม
อืม
งูเห่าดงเข้าบ้าน
ครับมันเคยออกนะครับผมเข้าเข้านี่มันออกสามตัวตรงๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ
อืมเขาที่ได้ออกเท่านั้น
ใช่ไหมเบิกทรัพย์ ใช่ใช่ใช่
มันมักออกเก้าสี่เด้สี่เก้าเก้าสี่
อืม นี่แหละครับผมก็เลยเอ้าอยากจะแบ่งปันนะฮะอยากอยากจะแบ่งปันนะครับงูเข้าแบบนี้เนี่ยเข้าบ้านแบบนี้นะฮะก็เลยว่าอืมไม่ใช่มันจะแตกแล้วหรือผมว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันโชควันลาภแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะวันนี้เราจะมีแนวทางนะครับผมสรุปแนวทางเลขพระธุดงค์นะครับผมแล้วก็เลขงูเข้าบ้านให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเลขพระธุดงค์ที่ เอฟ ซี รอกันมานะครับผม
เลขพระธุดงค์ตัวใดแน่
เลขพระธุดงค์คือสามตัวนี่มีเจ็ดแปดศูนย์นะครับผมเจ็ดแปดศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้านะครับเลขพระธุดงค์นะครับ
เจ็ดสองมันบ่
เจ็ดสองหกสองแค่นั้นนะครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดสองหกสองแค่นั้นเองครับ
หกสอง
หกสองเจ็ดสองนี่คือล่างนะครับผม
อืมวันนี้รวมยอดเลยนะ
รวมยอดให้เลยนะครับ
ทะเบียนบ้านงูเขาบ้านตัวใดค่ะ
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้างูเข้าบ้าน
ครับผม หนึ่งสี่เก้าแต่มีสายบุญนะครับเนาะหนึ่งสี่เก้าให้ซื้อสองสี่เก้าด้วยเขาว่าอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ อ่าเทิง
ก็เลยเอาสองสี่เก้าด้วยนะครับ
แม่นอยู่ เบิกเทิงอันว่าฝันบ่แม่นบ่
มันตรงกัน
ฝันจังไดเมื่อคืน
ฝันว่าได้ขี่มอไซค์ลูกชายเนี่ยไปเที่ยวหนองคาย
อืม
อ่าไปเที่ยวไปเที่ยวแม่น้ำโขง
อืม
นะครับทะเบียนรถก็คือ
ทะเบียน ท้ายมันตัวใด
อ่าสองสี่เก้า
อ้าวมาตรงทะเบียนบ้านงูเขา
สามสองสี่เก้าคือทะเบียนรถเต็ม
บ้านเลย อืม
แล้วมันสองสี่เก้าด้วยนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ให้บอกใส่สองเข้าไปด้วยนะ
อืม อ่า
เออเอาก็เลยมันตรงกัน
หนึ่งสี่เก้าสองสี่เก้าเทิงฝันเกี่ยวรถท้ายกับสองสี่เก้า
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
แต่ว่างูเข้าบ้านก็มักออกสี่เก้าเก้าสี่เนาะ
สำหรับ อ่า ใช่ใช่มันเคยออกนะครับผมก็เลยอยากแบ่งปันตอนแรกว่าจะไม่บอกแล้วเพราะว่าเลขพระธุดงค์ก็ปล่อยไปหมดแล้วนะครับเนาะ
แต่เก่าเคยออกเด้ อืม
ครับ
แม่น
ก็เลยงูเข้าบ้านเมื่อคืนเมื่อเมื่อวานนะครับผม ก็เลยยังไม่ได้บอก เอฟ ซี เผื่อเผื่อ เอฟ ซี อยากรู้นะครับผมก็เลย
เดี๋ยวโทรศัพท์บ่
เอ้าเผื่อมีโชคมีลาภด้วยนะครับผม บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้านะครับผมงูเข้าบ้านนะครับ
อืม
นี่ก็เลยพรุ่งนี้ก็เป็นวันโชควันลาภแล้วเนาะหลังจากที่บวงสรวงนะครับ
อื่น เออเมื่อวานบวงสรวงเนาะค่ะเนาะ
ใช่บวงสรวงเสร็จงูเข้าบ้านเสร็จนะครับ
ฝันดีบ่ ฝันดีบ่หลังบวงสรวง
นี่แหละครับฝันว่าได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ลูกชายนี่แหละครับผมไปเที่ยวหนองคาย
อืม
ทะเบียนรถก็คือสามสองสี่เก้านะครับผมก็ตัดมาคือสองสี่เก้านะครับ เอฟ ซี ครับเอาที่พ่อแม่พี่น้องชอบนะครับเนาะ นะฮะ แนวทางนะครับแนวทางเป็นความฝันนะครับความฝัน มันอาจจะหลายตัวนะครับผมแต่ว่างูเข้าบ้านเนี่ยมันเป็นเป็นหนึ่งสี่เก้านะทะเบียนรถอ่ะไอ้ทะเบียนบ้านอ่ะ
งู เจ๊เมื่อวานเมื่อวานนี่เฮาจัดงานบ่แม่นบ่
พรุ่งนี้เมื่อวานจัดงานนะครับ
เออจัดงานแล้วงูเข้าตอนใด
อืม
งูเข้าบ้าน
งูเข้าช่วงประมาณกี่โมงฮะเจ๊
ช่วงในจัดพิธีเลยเห็นบ่บวงสรวงเลยเห็นบ่
เออ ประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ยเนาะ
โอ้
อืมประมาณประมาณ
กำลังขึ้นบวงสรวงงูเข้าบ้าน
งูเข้าบ้านเลยครับผมลูกสาวอยู่บ้าน
ลูกสาวอยู่บ้าน
ใช่
บ่แม่นหลานตัวอยู่บ้าน
ทั้งลูกสาวทั้งหลานเลย
อ๋อคือบวงสรวงแล้วแม่นบ่
ครับ
เอาลูกไปส่งไว้บ้าน
ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยงู
โอ้ยส่งมาให้เบิ่งได้ไปยัง
อืม
งูอีหยัง
งูเห่า
งูเห่าดงบ่
งูเห่าดงมันเคยเข้าแบบนี้นะมันเคยเข้า
เขาเรียกว่างูเห่าดง
เออมันมันมัน
เขาเที่ยใดออกเที่ยนั่น
มันมันมันเคยเข้าแล้วมันมาแผ่แม่เบี้ยเลยนะ
อืม ค่ะคือเป็นถือว่าเป็นปรากฏการณ์แปลกหลังบวงสรวง
อืม ครับ
เราบัดนี้บวงสรวงแล้วก็ได้ฝันว่าไปขี่รถลูกชายบ่ค่ะ
อ่ามันมันตรงกันนะครับ
เอาเว้าอีกแน่ฝันจังไดก็
ฝันว่า ได้ไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ลูกชายเนี่ยนะครับผมไปเที่ยวหนองคายนะครับ
อืม ค่ะ
ผมก็เลย ขี่ ขี่ไปคนเดียวนะ
อืม
ผมก็เลยเอาทะเบียนรถนี่แหละครับผม
ท้ายตัวไหนอ่ะ
สองสี่เก้า
อ๋อทะเบียนบ้าน
ทะเบียนเต็มๆคือสามสองสี่เก้า
ทะเบียนบ้านที่งูเขาก็
หนึ่งสี่เก้า
เอาซะมาตรงกันแท้
อ่าสี่เก้าเก้าสี่ นะครับ
อืม
ก็ลอง
เลขพระธุดงค์มีมีบ่ในนี่บ่มี
มีลงไม่มีพระธุดงค์จะมีแค่เจ็ดแปดศูนย์
อืม
นะครับเจ็ดสองศูนย์เก้าหกสอง
พระธุดงค์
เดี๋ยววงเลขพระธุดงค์ให้ก็ได้ไหมเดี๋ยวจะหลงครับอันนี้เป็นความฝันของผมด้วยนะครับเผื่อ
อืมอ่ะคือแถมความฝันเอาวงแต่เลขพระธุดงค์แม่นบ่ค่ะ
ใช่เผื่อ ใช่เผื่อ เอฟ ซี ชอบแต่เลขพระธุดงค์เนาะ
อืมอืม
ครับไม่ได้บังคับกันนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบความฝันผมก็ลองพิจารณาดูนะครับ
ค่ะ คือยุ่งงานช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเนาะ
ครับ
แขกคนก็มาหลายเนาะค่ะเมื่อวานโรงทานก็อิ่มหนำสำราญเนาะค่ะ
ครับอ่ะนี่นะครับ
เดี๋ยวได้จับนิ่งๆนะคะ
ที่เอามาเล่าให้ฟังเพราะอะไรเพราะว่ามันตรงกับ ทะเบียนบ้านแล้วงูปรากฏว่างูเข้าบ้านครับผม
แต่ว่าออกทุดเข่าสุดนั่นออกเก้าสี่หรือสี่เก้าเนี่ย
สามตัวเลยนะเบิกทรัพย์รอบนั้นน่ะ
แม่นบ่
แมนครับ หนึ่งเก้าสี่มั้งรอบนั้นนะครับ
วันนี้เลขโอปอฝันคือบ่มี
สามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับผม
สองเก้าหก เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
สองเก้าหก
เขียนน้อยๆไว้ในหาหมองเขียนในแจนั่นน่ะ
โอ้มันจะหลายได้เบิกทรัพย์
ว่าเป็นหยังเขาสิว่าบ่เห็นเด้ มันเป็นชุดสามตัวก็ให้เอาสามตัวไปเลยคือรวบยอดเลยเหมือนในโค้งสุดท้าย
สองเก้าหก แปดห้าแค่นั้นเอง
อืม
เอา เอฟ ซี แล้วแต่ชอบนะครับเนาะ
เดี๋ยวเขาจะว่าไม่เห็น
รวมของพระธุดงค์ด้วยของโอปอด้วยนะครับผม
พระธุดงค์อยู่ในวง
งูเข้าบ้าน ครับ
พระธุดงค์คืออยู่ในวงกลมเนาะค่ะเนาะ
ครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งว่าหลายตัวนะครับผมวันนี้มีทั้งพระธุดงค์มีทั้งเลขของแอดมินฝันเองอันนี้ก็คือฝันรอบแรกนะครับสองเก้าหก
อืม
สองเก้าหกนี่ผมจัดไว้เยอะแล้วนะฮะ อันนี้เพิ่งมาล่าสุดครับผมทะเบียนบ้านนะครับ
บาดนี้สิแยกความฝันเอาแต่ความฝันโอปอนะที่โอปอมั่นใจ
ครับ อืม
เปิดเปิดไปอีกเขียนอีกหนาหนึ่ง
อ่ะ
มาเบิ่งชุดเน้นโอปอที่เพิ่นมั่นใจเนาะอันนี้ร่วมถึงพระธุดงค์แล้วก็โอปอ
ครับ สองเก้า
แต่ว่าเสีย
หก
เสียเอาตัวโอปอมาก
กับหนึ่งสี่เก้านี่
อืม
แค่นี้ครับ
ชอบมาเขียนไว้น้ำเขียนวันที่ไว้น้ำ
ชอบแค่นี้แหละ วันนี้วันที่หนึ่งทับสาม
อืม
อันนี้ของผมเองเนาะ
ค่ะอันนี้ของโอปอชอบ
ครับล่างคือแปดห้าแค่นี้ชอบแค่นี้ครับ
อืมมากมากเนี่ยอันนี้คือคัดออกมาโค้งสุดท้ายเน้นออกมาจาก
คัดออกมาแล้ว ครับ
หลายๆตัวเน้นออกมาแล้วเนาะค่ะนะชุดเน้นครบน้อยนะคะ
เน้นเน้นให้เลยนะครับผม ครับงูเข้าบ้านครับก็เลยหนึ่งสี่เก้าครับทะเบียน
เอาเอียงมาทางนี้จังน้อย
ครับ
นี่คือเน้นแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
สอบจังตามบ่มักกับผ่านเด้อพี่น้องชุดเน้นของโอปอ
ครับผม เป็นแนวทางนะครับ
เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งไกลๆจับนิ่งๆเด้อค่ะวันนี้ซูมเอา พี่น้องแคปไว้นะคะแคปไว้เดี๋ยวจะว่าไม่เจอนะคะ ชอบค่อยตามนะคะบ่มักกับผ่านทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมเมื่อสีลบเราไปเลย
ครับ
โอปอมากพิเศษค่ะ เอาอะอย่างมาทั้งพี่ทั้งพี่บ่เห็น
สองเก้าหกครับพิเศษเลย พิเศษคือสองเก้าหกนะครับ
เออ ทั้งพี่บ่เห็นอย่างมา ชุดจัดหนัก ซูมเบิ่งใกล้ๆชุดพิเศษ จัดหนักไว้แห้งแล้ว